ถ้าเป็นเรื่องลับๆก็ควรจะทำในที่ลับ
ใช่
ล่าสุดไปปาเท่งปากันในที่โล่งแจ้ง
อ๋อเหรอ
ชายเร่ร่อนหญิงเร่ร่อนปาเท่งปาเยเย่มารุโกะกันโอ้ร่อนขนาดไหนไปดูค่ะ มาแล้วค่ะภาพวงจรปิดเห็นชายเร่ร่อนก่อนนะคะใส่เสื้อผ้าครบนะตอนแรก เดินมองส่งซิกไปยังฝั่งตรงข้ามส่งซิกส่งซิกแล้วก็เหมือนลักษณะกวักมือเรียก สักพักหญิงเร่ร่อนข้ามฝั่งมา
เอามาแล้วเมื่อกี้แค่
ชุดครบ กวักมือเรียกแล้วไง แล้วก็คุยอะไรกันบางอย่างเนี่ยแหละปิดดีลกันได้ก็เดินตามกันไป นี่ชายและหญิงเบอร์หน้าไว้หน่อย หลังจากภาพนี้ไปเสื้อผ้าหายแล้วค่ะ <laughs> ไม่เหลือเสื้อผ้าสักชิ้นเดียวล่อนจ้อนแล้วค่ะอีลงทงเทงกันมาแล้วนี่ค่ะตรงที่จอดรถโล่งแจ้ง ไม่มีอะไรกำบังเลยค่ะแล้วก็อีเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อีเมลอนอีเมลอนอีเมลอนเมลอนเลย จนเสร็จค่ะ
นะโอ้โหเลย แบบตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยคุณปิ๊ก
โอ้
จนเสร็จอ่ะหมายถึงร้องเพลงเสร็จอ่ะนะ พลเมืองดีไปเห็นทำยังไงเอาถ่ายคลิปสิคะรออะไรเพื่อที่จะไปให้ตำรวจดูค่ะว่ามีหลักฐานสภ.เมืองขอนแก่นรับเรื่องนะคะตรวจสอบพบว่าเป็นอาคารจอดรถลานจอดรถละกันของอาคารพาณิชย์นะคะทางรถไฟยกระดับอำเภอเมืองขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะเห็นลักษณะของหญิงชายเร่ร่อนก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะคะ อันนี้บันทึกภาพได้ว่าป้วนเปี้ยนแต่จังหวะเจ้าหน้าที่ไปถึงไม่อยู่ทั้งคู่ เราเลยไปถามพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตผู้กำกับโรงพักขอนแก่นค่ะบอกดูจากวงจรปิดดูจากคลิปที่พลเมืองดีส่งให้ ก็ทั้งคู่เป็นคนไร้บ้านนี่แหละค่ะอาศัยอยู่แถวสถานีรถไฟขอนแก่น ชายเร่ร่อนเห็นไหมก็ป้วนเปี้ยนแถวนี้นะ จับภาพได้หมดแล้วค่ะยกเว้นตอนตำรวจไปหาไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะให้สายตรวจลงพื้นที่ออกตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเป็นการอุจาดตา มาปาเท่งปาอะไรกันตรงนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายอนาจารเนี่ยนะคะ
เป็นคนเร่ร่อนใช่ไหม
ใช่ก็เลยร่อนเก่งนิดนึง
<laughs> ร่อนเก่ง เขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนก็นึกถึงภาพว่าสมมติว่าอาจจะมีกิจกรรมอะไรกัน ก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันเนาะ
ที่ลับกว่านี้มีไหมอ่ะ จุดลับสายตา
นึกไม่ออก
เนี่ยใต้โต๊ะก็ยังได้
ใต้โต๊ะ <laughs> ดีขึ้นมานิดนึงแต่คนก็เห็นอยู่ดี เข้าไปในพงหญ้าแล้วกัน
หลังต้นไม้อะไรแบบนี้คือไม่ได้สนับสนุนนะคะเพียงแต่อันนี้มันทงเทแล้วโล่งโจ้งเกินไปหน่อย
คือคิดแทนคนเร่ร่อนว่างั้นเถอะนะแต่จริงๆแล้วทำยังไงมันก็ผิดกฎหมายคือเขาก็บอกว่าอุจจาตาแล้วก็แบบนี้ถูกจับ
โอ้ จริง จริงมีตังค์จ่ายค่าปรับหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้
นะใต้โต๊ะก็ยังได้ไหมเนี่ย
<laughs>
อย่าไปทำนะ แค่แซวเล่นๆเฉยๆอย่าไปทำนะคุณผู้ชม
คุณก็ชอบต่อยอดอยู่เรื่อย